สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI PhantomThailand Live ทุกวันศุกร์ค่ะสำหรับศุกร์นี้อยู่กับพิมพ์ DJI PhantomThailand เช่นเคยค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านที่เป็นสาย MINI 2 หรือ DJI MINI 2 ของเรารอคอยกันมาค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านอยากได้ Smart Controller ค่ะ เนื่องจากว่าไม่อยากใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเชื่อมต่อในตอนเวลาใช้งานเขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อเก็บภาพต่างๆนะคะ ล่าสุด DJI เขาได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว DJI MINI 2 พร้อมกับ DJI Smart Controller สิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือสามารถใช้งานร่วมกันได้แล้วจ้า นี่เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ พิมพ์ก็ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของอุปกรณ์ทั้ง2อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกก่อนเลยว่าหากจะต้องการทำการลิงก์กับ Smart Controller เราอัปเดต Smart Controller เรียบร้อยก็จริงค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าตัว MINI 2 ก็ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วย หากไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ MINI 2 ก็จะไม่สามารถไปใช้งานร่วมกับ DJI Smart Controller ได้ค่ะ เนื่องจากว่าตัวเฟิร์มแวร์เขาไม่รองรับซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ เขาไม่สามารถรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะ ล่าสุดนี้วันนี้ตอนเย็นเลย พิมพ์ได้ทำการอัปเดต DJI MINI 2 ไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ 01.03.0000 ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะบอกเลยนะคะว่าสามารถใช้งานร่วมกับ DJI Smart Controller ได้ อันพิมพ์แคปหน้าจอมาให้ชมกันนะคะว่าเป็นเวอร์ชันใดนั่นเองค่ะ พิมพ์ได้ทำการแคปหน้าจอของ Smart Controller มาแล้วค่ะ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าบางท่านนะคะ ตัดสินใจจะซื้อ Smart Controller Smart Controller เนี่ย เวลาใช้มันจะเป็นจอ Android มันจะไม่เหมือนการใช้สมาร์ทโฟน เวลาใช้เราจะต้องต่อ Wi-Fi เข้าที่ตัวอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ นี่ค่ะ วิธีการตอนแรกเลยนะคะ พิมพ์เข้าไปที่ Setting ค่ะ พอเข้า Setting เรียบร้อย เดี๋ยวพิมพ์ลบตรงนี้ให้ เข้า Setting เรียบร้อยไปหาที่ System Update ค่ะ Go to Login หากเป็น Smart Controller ที่เพิ่งจะซื้อไปนะคะ เราต้องทำการ Go to Login ก่อนค่ะ เขาจะให้ Login ในแอปพลิเคชันที่เขามีมากับตัว Smart Controller นั่นก็คือ DJI Go 4 นั่นเองนะคะ อันนี้พิมพ์ใช้ User Login ไปก่อน เสร็จแล้วเขาเช็คค่ะ เมื่อเช็คเรียบร้อย เขาจะมีเวอร์ชันปัจจุบันและก็ New Version จะอัปเดตหรือไม่ เวอร์ชันที่พิมพ์อัปเดตนี้เป็นเวอร์ชัน 01010058 ค่ะ เขาจะบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยใช้ memory เท่าไหร่ แล้วก็ speed วิดีโอมาให้จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เขาจะบอกเลยว่า support กับ DJI MINI 2 ตัวนี้อัปเดตมาเพื่อแบบนี้เลยนะคะ เวลาอัปเดตสิ่งสำคัญอย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่ของตัว DJI Smart Controller ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังค่ะ เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเช็คแล้วก็ reboot ค่ะ พอเขา reboot กลับมาเขาก็จะขึ้นเลยว่าเป็น last firmware นี่ค่ะ Connect มุมซ้ายล่างนะคะ เขาก็จะมี DJI MINI 2 ขึ้นมาให้แล้วค่ะ เป็นตัวเลือกตัวที่ 2 Linking ค่ะ จากนั้นเราต้องทำการ Linking นะคะ เวลาเราทำการ Linking เราจะต้องไปกดที่ตัวโดรนของเรา เหมือนกับการ Linking Remote ปกติ ก็คือตรงตัว power ค่ะ กดค้างไว้จนมีเสียงดังปิ๊ดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยค่ะ เขาก็จะทำการ linking กันเรียบร้อย พอ linking เรียบร้อย เขาก็จะทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ใช้กับ MINI 2 เองเรียบร้อยนั่นคือ DJI Fly ค่ะ พอโหลดเรียบร้อยนี้เท่าที่พิมพ์ลองโหลดดูเขาจะมีการดาวน์โหลดเข้าไป install ในตัวจอของ DJI Smart Controller ค่ะ มันเป็น Android นะคะ จากนั้นเขาก็จะทำการ install ตามระบบของเขาค่ะ เท่านี้เองเรียบร้อย แล้วเราก็จะสามารถใช้งานได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ลอง test เปิดให้ดูว่าสามารถใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะ DJI MINI 2 นะคะ แล้วก็ Smart Controller อันนี้คือข้อดีของ Smart Controller ค่ะ บางท่านอยากจะต่อขึ้นจอทีวี หรือก็พวก LED ที่ต้องใช้ HDMI อะค่ะ ในการ live stream Smart Controller เขาจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็จอใช้งานเป็น High Bright นะคะ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตัวสมาร์ทโฟน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องเสียบ Micro SD card ทำให้เรามีหน่วยความจำเพิ่มขึ้น สามารถโอน Original File จากตัวโดรนไปเก็บที่ตัว Smart Controller แล้วก็ใส่ไว้ที่การ์ดได้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ทำการเปิดก่อน มาแล้ว อันนี้ทำการเปิด Smart Controller อยู่นะคะ แล้วพิมพ์ก็จะทำการเปิดตัว DJI MINI 2 ที่ปุ่ม Power ตรงนี้ อ๋อ ลืมบอกนิดนึงค่ะ เวลาเราทำการ linking remote อะค่ะ ปึ๊บปึ๊บเราต้องกดค้างที่ปุ่ม power ปุ่มนี้นะคะ จนเขาดังปิ๊บปิ๊บเนาะ แต่ต้องเปิดเครื่องก่อนนะ เผื่อใครยังไม่เคย linking remote ตัวของ MINI 2 เองเลย linking Smart Controller ก็ใช้ปุ่มเดียวกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้หรือไม่ อันนี้ทำการอัปเดตแล้วก็ linking กันไว้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์เข้าไปที่ไฟล์ค่ะ มาแล้วค่ะ จากที่เห็นนะคะ สามารถใช้งานได้โดยไม่มีปัญหาเลย นี่ค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติ ภาพสดๆเลยนะคะ อันนี้จะได้ยืนยันว่าใช้งานร่วมกันได้แล้ว ถ่ายรูปได้ record วิดีโอได้ เปิดดู นี่ค่ะ ไฟล์เมื่อสักครู่ มีจริงค่ะ มีครบเลย โอเค เป็นการยืนยันค่ะว่าตอนนี้ DJI MINI 2 ของเราสามารถใช้งานร่วมกันกับ DJI Smart Controller ได้แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Smart Controller แล้วมี DJI MINI 2 อยู่ในครอบครอง หรือท่านที่มี DJI MINI 2 เป็นตัวสำรองในการถ่ายทำนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานได้อีกรูปแบบนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ DJI Smart Controller ก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะเช็คสต็อกแล้วก็ดูสินค้าให้ อันนี้เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งว่าสามารถใช้งานร่วมกันกับ Smart Controller ได้แล้ว DJI แต่มินิรุ่นแรกยังใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ได้กับ MINI 2 เท่านั้นค่ะ ที่อัปเดตมาล่าสุดค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์และ DJI PhantomThailand พร้อมกับ DJI MINI 2 และก็ DJI Smart Controller ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้แล้ว ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจริงแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยห่างไกลจากโควิด และรอดพ้นจากโควิดกันทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ